รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ต้นเดือนพฤษภาคม สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดณเวลานี้ ที่แน่นอนก่อนลงสนามเจอกับคริสตัลพาเลซในคืนวันนี้นั่นคือ การที่พวกเขาถูกนิวคาสเซิลทำคะแนนแซงจนพวกเขาตกมาอยู่ที่อันดับ 7 ของตาราง ก่อนที่เวลาต่อมาในคู่เชลซีพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเป็นเชลซีเอาชนะไปได้ทำให้ณเวลานี้เอริกเทนฮากและลูกทีมจะต้องลงสนามเจอกับคริสตัลพาเลซโดยการเป็นทีมในอันดับ 8 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับและอย่างที่พวกเราสับหลอกเคยเกริ่นเอาไว้ เรื่องโอกาสที่มีการวิเคราะห์กันว่าฤดูกาลนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจกลายเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในแง่อันดับในตารางคะแนนหลังสิ้นยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นต้นมา เพราะอันดับแย่สุดที่ทำไว้โดยเดวิดมอยคืออันดับ 7 ซึ่งฤดูกาลปัจจุบันนี้กับโปรแกรมที่เหลือมันมีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีและในทางปฏิบัติที่ทีมของเอริกเทนฮากจะจบต่ำกว่าอันดับ 7 จากบริบทที่กำลังดำเนินไป ขณะที่ความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมามีประเด็นไฮไลท์ที่แฟนบอลต่างประเทศรวมทั้งอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศบางส่วนหยิบยกมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของคีแลนแมคเคนนาซึ่งเพิ่งพาอิปสวิชทาวน์การันตีตำแหน่งรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกโดยอัตโนมัติเป็นทีมที่ 2 ต่อจากเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้แชมป์ไป ประเด็นก็คือการที่ตัวของคีแลนแมคเคนนานั้นครั้งหนึ่งเคยทำงานโค้ชอยู่ในสังกัดของแมนยูไนเต็ดถูกผลักดันขึ้นมาในยุคของโชเซ่มูรินโญ่และมามีบทบาทนำสำคัญในการเป็นโค้ชในยุคโอเลกุนาโซชาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม ความน่าสนใจของเรื่องราวที่คีแลนแมคเคนนาถูกพูดถึงก็คือการที่ครั้งหนึ่งมันเคยมีข่าวจากสื่อต่างประเทศที่ระบุถึงการที่มีผู้เล่นแมนยูไนเต็ดบางกลุ่มและบางก๊วนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเขาจะเป็นโค้ชที่เหมาะสมในการฝึกซ้อมพวกเขา โดยต้องบอกว่าของแบบนี้มันมี digital footprint นะครับและหลักฐานเหล่านั้นก็ถูกขุดขึ้นมาประกอบการวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลบนโลกออนไลน์กันเยอะมากๆ ตัวอย่างเช่นบัญชีทวิตเตอร์ของอลิสอับราฮัมหยิบเนื้อความข่าวที่เคยมีการรายงานไว้ในเรื่องนี้ 4 ชิ้นขึ้นมา เนื้อความแรกบอกว่าผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าคีแลนแมคเคนนาเป็นโค้ชที่เหมือนครูพละจากโรงเรียน ไม่เหมาะเลยที่ถูกมอบหมายอำนาจมากมายแทนโอเลกุนาโซชา ขณะที่อันต่อมาเป็นข่าวที่รายงานโดยพอลเฮิร์ตนักข่าวจากเดอะไทม์ระบุว่ายังคงมีความสับสนและกังวลในหมู่ผู้เล่นของปีศาจแดงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคีแลนแมคเคนนาโดยผู้เล่นบางส่วนรู้สึกว่าแนวทางการฝึกซ้อมที่เขานำมาใช้ไม่ได้สร้างแรงดึงดูดและแรงจูงใจที่มากพอ อันที่ 3 เป็นเนื้อหาข่าวจากสื่อใหญ่อย่างเดลิติกที่ระบุว่าผู้เล่นระดับซีเนียร์ของยูไนเต็ดบางคนมีความรู้สึกว่าแนวทางการฝึกซ้อมของพวกเขาควรถูกนำโดยโค้ชที่มีระดับและฝีมือบารมี แต่สำหรับคีแลนแมคเคนนาแนวทางของเขาเหมือนการเรียนรู้ในโรงเรียนมากกว่า และอันสุดท้ายจากเทเลกราฟเคยรายงานไว้ว่าแนวทางการฝึกสอนของคีแลนแมคเคนนาทำให้ผู้เล่นยูไนเต็ดบางส่วนรู้สึกว่าเหมาะกับการสอนในระดับอะคาเดมี่มากกว่าจะมาสอนพวกเขา ส่วนตัวของอลิสอับราฮัมเองก็แสดงความเห็นจากการรีทวิตของตนเองโดยบอกว่านี่คือหลักฐานที่บอกชัดว่าสภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมการทำงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นพิษและคือปัญหาใหญ่ที่ต้องถูกจัดการนั่นคือบางส่วนที่ถูกนำมาฉายซ้ำบนโลกออนไลน์ในรอบวันที่ผ่านมาที่มีพูดถึงเกี่ยวกับคีแลนแมคเคนนา จะเห็นนะครับว่าแต่ไหนแต่ไรมาแฟนบอลปีศาจแดงล้วนทราบดีถึงปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฉุดรั้งให้พวกเขาเหมือนเดินวนอยู่ในอ่างมาตลอด 10 ปีหลังสุด ซึ่งเป็นช่วงเวลา 10 ปีที่แฟนบอลได้ตระหนักแล้วว่าการเปลี่ยนโค้ชไม่ใช่แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ตรงประเด็น เพราะสำหรับพวกเขานั้นมันมีความตื้นลึกของปัญหาที่มากกว่าแค่คนเป็นโค้ชและเมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกว่าโค้ชไม่ต่างอะไรกับแพะรับบาปก็เริ่มถูกฉายชัดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจุดที่น่าสนใจก็คือแนวทางทิศทางของข่าวที่เคยเกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัยไล่ตั้งแต่เดวิดมอยมาจนถึงเอริกเทนฮากจะพบว่ามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันในทีก็คือกระแสข่าวที่มักพูดถึงกลุ่มนักเตะบางคนบางส่วนที่ตั้งแง่กับการทำงานของโค้ชและทีมงาน อาทิเช่นยุคโอเลกุนาโซชาที่นาลูกอมมอบอำนาจนำในการพาทีมฝึกซ้อมให้กับคิแลนแมคเคนนาเพราะมองว่านี่คือโค้ชรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถก็กลายเป็นว่ามีข่าวว่าผู้เล่นบางส่วนไม่มีความสุขกับการนำฝึกซ้อมของเขาในยุคที่ราล์ฟ รังนิกเข้ามาทำทีมชั่วคราวก็มีข่าวว่ากลุ่มนักเตะไม่พอใจการซ้อมช่วง 5 โมงเย็นย้อนไปยุคโชเซ่ มูรินโญ่ก็เคยมีข่าวที่ตัวกุนซือชาวโปรตุเกสพูดเองเลยว่ามีผู้เล่นบางส่วนไม่ชอบใจกับแนวทางการฝึกซ้อมที่ถูกระบุว่าไม่ทันสมัยกระทั่งในยุคปัจจุบันของเอริกเทนฮากก็เคยมีกระแสข่าวที่ระบุว่ากลุ่มผู้เล่นบางคนรู้สึกว่าการฝึกซ้อมของกุนซือชาวดัตช์นั้นเข้มข้นมากเกินไป จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ว่าจะซ้อมเบาหรือซ้อมหนักไม่ว่ากุนซือจะเป็นประเภทไม้แข็งหรือไม้อ่อนสิ่งที่เป็นมาเหมือนกันทุกยุคทุกสมัยก็คือมันจะมีกระแสข่าวจากสำนักข่าวระดับสูงหลุดออกมาเสมอว่ามีความไม่พอใจในหมู่นักเตะเกี่ยวกับคนเป็นโค้ชในเวลานั้นๆเกิดขึ้นอยู่เสมอนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมระยะหลังๆมานี้หรือเอาง่ายๆก็คือในตอนนี้ที่กระแสข่าวเรื่องตำแหน่งงานของเอริกเทนฮากกำลังสุ่มเสี่ยงจะไม่ได้ไปต่อแต่แฟนบอลปีศาจแดงถึงยังมีปฏิกิริยาที่มองว่าการเปลี่ยนกุนซือไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดอีกต่อไปนั่นเพราะว่าแฟนบอลผ่านกระบวนการซ้ำๆเหล่านั้นมาหลายปีมากพอจนตกผลึกแล้วว่าแกนของปัญหาจริงๆมันยังมาจากชุดความคิดที่บิดเบี้ยวของผู้เล่นบางคนที่ฝังรากอยู่กับทีมมายาวนานและกลายเป็นกลุ่มอำนาจนำที่ผิดๆในห้องแต่งตัวก่อให้เกิดมลภาวะทางการทำงานสะสมมายาวนานในแบบที่ไม่ว่าใครเข้ามาใหม่แต่พออยู่ไปสักระยะก็จะโดนมลภาวะที่เป็นพิษเหล่านั้นกลืนกินตามไปด้วยได้ง่ายๆซึ่งนั่นก็รวมถึงคนเป็นโค้ชที่เข้ามาด้วยเช่นกันอย่างตัวอย่างเอริกเทนฮากเองก็เพิ่งเปิดเผยหนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้แฟนบอลเราต้องฉุกคิดตามนั่นคือข้อความที่เขาบอกว่าไม่ต้องการฝืนธรรมชาติของผู้เล่นที่เขามีนำไปสู่คำถามสำคัญก็คือผลงานทั้งตลอดซีซั่นที่กำลังจะจบในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้มันหมายความว่านี่คือธรรมชาติของผู้เล่นชุดปัจจุบันบางคนใช่หรือไม่เพราะถ้าใช่นั่นก็หมายความว่าในอีกทางหนึ่งตัวของเอริกเทนฮากเองกำลังจะสื่อสารให้ได้เห็นว่านี่แหละคือปัญหาอย่างหนึ่งเป็นปัญหาเรื่องการที่ผู้เล่นบางกลุ่มบางคนไม่ได้รู้สึกต้องการจะเรียนรู้แนวทางอะไรใหม่ๆให้กับการเล่นของตนเองและมักคุ้นชินกับการอยู่ในพื้นที่ comfort zone มากจนไม่เลือกจะมองว่าหากเปิดใจที่จะเรียนรู้แนวทางใหม่ๆจากโค้ชจะทำให้พวกเขาเองดีขึ้นซึ่งเมื่อพวกเขาดีขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นผลประโยชน์สูงสุดก็จะตกอยู่กับสโมสรและแฟนบอลนั่นเองล่ะครับรอบวันที่ผ่านมายังมีข้อความจากอดีตนักเตะของสโมสรอย่างควนมาต้าที่ได้กล่าวถึงความประทับใจหลักๆที่เขามีต่อดาวรุ่งอย่างอเลฮันโด กานาโชและคอบบี้ไมนู โดยควรมาต้าได้มีโอกาสที่จะเปิดปากพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่สื่อสโมสรอย่าง MUTV ถามใส่และหนึ่งในนั้นก็คือประเด็นที่เขากล่าวถึง2ดาวรุ่งน้ำดีของสโมสรในปัจจุบันว่าผมประทับใจมากนะโดยเฉพาะกับอเลฮันโดซึ่งผมรู้จักเขามาก่อนหน้านั้นตั้งแต่ก่อนจะออกมาและรู้ว่าเขามีความสามารถดังกล่าวเขาส่งสัญญาณให้เห็นมาตลอดแล้วว่าเขามีความสามารถขนาดไหนผมคิดว่าฤดูกาลนี้เขายกระดับและก้าวหน้ามากขึ้นเขามีความสม่ำเสมอมากขึ้นกับการแสดงผลงานในระดับสูงนอกจากนี้ยังมีการทำประตูที่น่าเหลือเชื่อเห็นอยู่บ่อยๆดังนั้นผมแฮปปี้กับเขาแฮปปี้กับครอบครัวเขาด้วยเพราะพวกเขาสมควรได้รับสิ่งเหล่านั้นแล้วขณะที่ความคิดเห็นในส่วนที่พูดถึงคอบบี้ไมนูควรมาต้ายอมรับว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนื่องจากเขาออกมาจากสโมสรก่อนหน้าที่จะได้เห็นเด็กคนนี้เข้ามามีบทบาทแต่ผมก็รู้สึกประทับใจกับคอบบี้มากไม่แพ้กันคือผมอาจไม่ได้เห็นเขามาก่อนหน้านี้แต่ถ้านับกันจริงๆเขาน่าจะอยู่กับสโมสรมานานกว่าผมนะเกมแรกของเขากับยูไนเต็ดเขากลับเล่นออกมาแล้วดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเขาเป็นผู้เล่นอาชีพแท้จริงไม่ว่าจะตอนมีหรือไม่มีบอลในครอบครองและเขาจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่บรูโน่เคยพูดคุยกับผมและบอกว่าคอบบี้เป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมยังไงเขาต้องการเรียนรู้เขาอ่อนน้อมถ่อมตัวดังนั้นเด็กคนนี้จึงมีพร้อมทุกสิ่งเลยที่จะก้าวไปประสบความสำเร็จในอาชีพต่อกันที่อัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวที่เกี่ยวกับตลาดนักเตะจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงเคสไมเคิลโอลิเซ่ริมเส้นของคริสตัลพาเลซซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมาเป็นระยะเรียกว่าช่วงหนึ่งกระแสแรงแล้วก็ซาซาไปก่อนจะวนกลับมาอยู่ในความสนใจต่อวนลูปอยู่แบบนี้และล่าสุดทางโรมาโน่ก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในความสนใจตัวไมเคิลโอลิเซ่แต่ก็ไม่ได้เป็นสโมสรเดียวที่สนใจเนื่องจากการที่ตัวของไมเคิลโอลิเซ่จะมีค่าฉีกสัญญาที่เปิดใช้งานในหน้าร้อนนี้จำนวน60ล้านปอนด์ทำให้มีหลายสโมสรที่พยายามติดตามความคืบหน้าและเก็บข้อมูลมาตลอดโดยโรมาโน่ระบุว่าทีมงานของ Ineos Group ได้ติดตามตัวนักเตะคนนี้มาแล้วและถือว่ามีรายละเอียดข้อมูลตื้นลึกหนาบางของผู้เล่นรายนี้ดีในระดับหนึ่งจึงสามารถพูดได้ว่าไมเคิลโอลิเซ่คือหนึ่งในผู้เล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจริงๆแต่ก็จะเกิดการแข่งขันที่เข้มข้นในเรื่องการแย่งชิงตัวจากสโมสรอื่นที่สนใจด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยไปต่อกันที่ความเป็นไปของเจดอนซานโชในสัญญายืมตัวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าหลายวันก่อนเขากลายเป็นกระแสถูกพูดถึงขึ้นมาในหน้าสื่อและแวดวงการฟุตบอลจากผลงานที่พาเสือเหลืองเอาชนะเปแอสเชในเกมนัดแรกรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกและล่าสุดจากปากของเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของทีมเสือเหลืองได้ออกมาอัปเดตเป้าหมายของพวกเขาในกรณีของเจดอนซานโชโดยเขาบอกประมาณว่าต้องการจะเก็บตัวซานโชเอาไว้ใช้งานในซีซั่นหน้าและพวกเขาจะพยายามเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวซึ่งก็หมายถึงการต้องเจรจาหาทางออกกับปีศาจแดงว่าจะปล่อยตัวให้กับดอร์ทมุนด์ในราคาเท่าไหร่หากว่าต้องการขายออกไปโดยเคลได้กล่าวว่าคุณภาพของเจดอนไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาเสียเวลาอธิบายอะไรกันอีกเขามีรอยยิ้มคืนมาในรอบ6เดือนหลังที่อยู่กับเราและเราจะพยายามทำทุกวิถีทางกระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าเจดอนกำลังทำได้ดีแค่ไหนในเวลานี้และบางทีพวกเขาอาจต้องการขายเจดอนเพื่อกำไรนิดๆหน่อยๆไม่เช่นนั้นก็อาจจะพยายามนำเขากลับไป สำหรับกรณีของเจดอนซานโชมีกระแสข่าวที่ออกมาว่า ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความปรารถนาอยากกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ว่าเอริกเทนฮากจะเป็นกุนซือของทีมอยู่ต่อหรือไม่ก็ตาม แน่นอนว่าในอีกทางหนึ่งดีลเจดอนซานโชไม่ว่ายังไง ก็จะเป็นดีลที่แมนยูไนเต็ดต้องขาดทุนจากราคาตอนซื้อมาจากดอร์ทมุนด์73 ล้านปอนด์ค่อนข้างแน่ เพียงแต่ก็ต้องให้เป็นเรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานที่ต้องไปจัดการกันในขั้นตอนต่อไป เพื่อที่อย่างน้อยแม้ไม่ได้กำไรจากดีลนี้ แต่ก็ควรต้องทำให้เกิดการขาดทุนที่น้อยที่สุดจากราคาที่ซื้อกันเข้ามา